ราศีมีนดาวพฤหัสย้ายนะคะ เรื่องดีๆมีอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะ หากใครที่ติดตามรับฟังเป็นประจำ คนแชร์ข่าวพารวยจะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่า การที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูเพื่ออยู่เหนือดวงค่ะ อย่าดูเพื่อเดินตามดวงนะคะ เราดูดวงแล้วเราก็นำเรื่องดีๆไปปฏิบัติใช้กับชีวิตประจำวันของเรา เรื่องไหนที่เราฟังแล้วไม่ดี เราก็จะได้ระมัดระวังตัว นี่แหละค่ะคือข้อดีของการดูดวงนะคะ ค่ะมาฟังกันเลยดีกว่านะคะ ว่าดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างชาวราศีมีน เพราะว่าดาวพฤหัสนี้ถือว่าเป็นดาวใหญ่นะคะ ย้ายแต่ละครั้งมักจะทำให้ทั้ง 12 ราศีนี้สั่นสะเทือนค่ะ จะเกิดดวงชะตาพลิกผัน บางท่านดีขึ้น บางท่านมีแต่อุปสรรคปัญหานะคะ ชีวิตราบเรียบอยู่ดีๆ กลับมักจะมีปัญหาเข้ามาจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ หรือบางท่านก็จะเจริญก้าวหน้า จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เรียกได้ว่าปัญหาอุปสรรคนั้นก็จะคลี่คลายลงนะคะ แล้วทีนี้ชาวราศีมีนล่ะ จะได้รับผลกระทบยังไงกันบ้าง ดาวพฤหัสจะย้ายตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมนะคะ 2564 เป็นต้นไปนะคะ คุณจะไม่ลำบากแล้วค่ะจากนี้ไปชาวราศีมีน เรื่องของงานนะคะ คลิปนี้จะบอกเรื่องของงานเน้นๆให้ก่อนนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือค่ะ จากนี้ไปนะคะ ที่ผ่านมาจะทำอะไรมักจะต้องทำเองนะคะ และที่สำคัญค่ะ ทำเองแล้วผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่ค่อยให้การสนับสนุนนะคะ มักจะมองข้ามความสำคัญของคุณ หรือมักจะมองข้ามผลงานของคุณนั่นเองค่ะ จากนี้ไปคุณจะได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในงานนะคะ หากคุณนั้นติดขัด และในช่วงนี้ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือผลักดันด้วยนะคะ มอบหมายงานสำคัญสำคัญให้คุณทำค่ะ คุณจะมีโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ทำแล้วมีผลงาน ทำแล้วมีชื่อเสียงในสายงานนะคะ แต่ว่าจากนี้ไปคุณจะไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามนะคะ เขามักจะมองที่ผลประโยชน์ก่อนถึงจะช่วยนะคะ บางครั้งจะต้องมีข้อแม้นั่นนี่นู่นก่อน หากไม่มีผลประโยชน์มาล่อตาล่อใจ จะทำให้งานของคุณนั้นติดขัดบ้างนะคะ พูดตรงๆเลยค่ะว่ามีคนเอารัดเอาเปรียบนั่นเองค่ะไม่มีผลประโยชน์ก็จะไม่ช่วยหากไม่มีข้อแลกเปลี่ยนก็ไม่อยากจะช่วยนั่นเองนะคะแต่ฟังแล้วอย่าได้วิตกกังวลไปนะคะเป็นแค่แนวทางฟังแล้วอย่าตกใจค่ะเพราะว่าเอาเข้าจริงๆพื้นฐานดวงก็สำคัญด้วยนะคะแต่ตัวเราปฏิบัติดีชอบช่วยเหลือชอบให้นั่นให้นี่ความดีจะคุ้มครองค่ะถึงเวลาจริงๆอาจจะไม่ต้องมีข้อแม้หรือหากมีก็อาจจะเกิดจากตัวคุณเต็มใจให้นั่นเองนะคะ แต่ให้คุณรับรู้เอาไว้ว่าแนวโน้มที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากใครนะคะจากนี้ไปโดยเฉพาะเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าอาชีพส่วนตัวธุรกิจลักษณะนี้นะคะมักจะต้องมีข้อแม้ต้องช่วยเขาก่อนเขาถึงจะช่วยเหลือคุณหากมองในมุมดีๆนะคะก็ถือว่าไม่เป็นไรค่ะ ได้ทั้งคู่ทั้งเขาและคุณโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์นะคะงานนะคะที่พูดมามักจะเป็นในลักษณะนี้นะคะจากนี้ไปบางท่านที่ผ่านมา ไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้ไปขอความช่วยเหลือบางครั้งนี่เขาก็ช่วยนะแต่ช่วงนี้คุณจะได้เจอกับเรื่องราวลักษณะนี้นะคะก็คือว่า ช่วยแต่ต้องมีข้อแม้ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนลักษณะนี้นะคะใครที่ทำงานประจำนะคะจากนี้ไปหากหวังผลในงานนะคะเช่นอยากมีชื่อเสียงอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งลักษณะนี้นะคะอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณจะต้องเหนื่อยนะคะนั่นก็หมายความว่า ต้องทำงานที่เกิด ผลงานทำให้เต็มที่นะคะจากนี้ไปฝีมือมีเท่าไหร่บวกกับความรู้ความสามารถที่มีนะคะมีเท่าไหร่ทุ่มเทไปเลยค่ะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่นั้นกำลังจับตาคุณอยู่นะจากนี้ไป จะ พิจารณาในงานที่คุณทำนะคะเรียกได้ว่าเริ่มที่จะเข้าไปอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ละที่ผ่านมาผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยจะปลื้ม ลักษณะนี้นะคะอยากเสนออะไรนะคะจากนี้ไปให้คุณเสนอเลยค่ะอยากทำงานชิ้นไหนไปขอได้เลยเพราะจากนี้ไปงานดีงานปังค่ะ ไม่เหนื่อยเปล่าจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนของคุณก็จะมีโอกาสได้ขยับขยายด้วยนะคะได้รับความชมเชยลักษณะนี้ค่ะจากนี้ไปงานชิ้นใหญ่ๆจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆกลับมาอย่างแน่นอนนะคะขออย่างเดียวอย่าเพิ่งท้อต่ออุปสรรคที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าอุปสรรคนั้นมีเยอะอย่างแน่นอนค่ะอย่างที่บอกไปนะคะชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ใครที่ทำงานประจำฟังเอาไว้นะคะ คุณนั้นอย่าประมาทในงานที่ทำค่ะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ แล้วชอบขาดลามาสายนะฟังนะหากคุณได้เข้ามา ฟังคลิปนี้ใครที่ทำดีอยู่แล้วก็ทำดีต่อไปค่ะที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าคุณมีดวงจะตกงานว่างงานมีเหตุให้ออกจากงานมีดวงจะได้เปลี่ยนงานกระทันหันนะคะข้อนี้สำคัญมากๆอะไรก็เกิดขึ้นได้บางท่านก็มีดวงจะได้เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนสายงานไปเลยก็มีค่ะ เน้นย้ำเลยว่าสูงมากๆด้วยเกณฑ์ข้อนี้ หากไม่ให้ออกจากงานก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนการทำงาน เช่นย้ายตึกย้ายฝ่ายย้ายแผนก บางท่านก็ย้ายอีกสาขาย้ายจากอีกสาขาหนึ่งไปทำอีกสาขาหนึ่งก็จะมีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะคุณมีดวงโยกย้ายที่ทำงานด้วยนั่นเองค่ะ ที่พูดมาบางเรื่องที่เกี่ยวกับงาน นี่หนักนะคะ และฟังแล้วน่ากังวล แต่อย่ากังวลไปเลยค่ะ ดีแล้วเรารู้ทิศทางของดวง เราจะได้ระมัดระวังตัวในเรื่องของการทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างหากเราขยันเราไม่ขี้เกียจ ก็ให้มั่นใจเถอะค่ะว่าคงไม่ร้ายแรง หากกระทบไม่ถึงขั้นตกงาน ฟังเพื่ออยู่เหนือดวงอย่างที่บอกนะคะ อย่าฟังเพื่อเดินตามดวง ฟังเพื่อจะได้เตือนสติเราค่ะ ชาวราศีมีน แล้วทีนี้ ใครที่รับราชการล่ะ ทำงานรัฐวิสาหกิจล่ะ จากนี้ไปฟังนะคะ อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงาน ไว้ใจไม่ได้แม้แต่คนเดียว แม้แต่คนที่คุณคิดว่าไว้ใจที่สุดแล้วนะคะ จากนี้ไปคุณจะเจอธาตุแท้ของคนค่ะ ต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่าง นินทาว่าร้าย คุณไม่ได้ทำเขาก็จะบอกว่าคุณทำ จากนี้ไปให้ละเอียดรอบคอบ ในงานที่ทำนะคะ มีสติอยู่เสมอค่ะ เอกสารงานในมือ เซฟตัวเองให้ดีๆ จะทำอะไรต้องมีหลักฐาน หรือมีพยานทุกเรื่องที่เกี่ยวกับงานนะคะ โดยเฉพาะงานสำคัญสำคัญค่ะ คุณจะเจอคนปลิ้นปล้อน ทำก็บอกว่าไม่ได้ทำ ความวุ่นวายจะตกมาอยู่ที่คุณนะคะ จะต้องเป็นคนที่ต้องตามแก้ไข เรื่องยุ่งๆมันจะมีเข้ามาอย่างแน่นอน ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจล่ะคะ จากนี้ไป คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ แต่อย่ากลัวนะคะ และอย่าวิตกกังวลเกินไปค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นผลดีต่อธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ของเพียงอย่างเดียว คุณจะต้องยอมเปลี่ยนแปลง ยอมปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้ธุรกิจของคุณนั้นอยู่รอดนะคะ หากคุณไม่เปลี่ยนแปลงคุณแย่แน่ แต่คุณเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ จากนี้ไปหากใครไม่มั่นใจนะคะ มาแนะนำคนที่ลักษณะนี้บ้าง ใครที่ไม่มั่นใจนะคะ อยากค้าขายอยากลงทุน เรามีความรู้ทุกอย่างละ ทุนก็พร้อม สถานที่ก็พร้อมละ แต่ขาดความมั่นใจใช่ไหมคะ บอกให้เลยนะคะว่าคุณทำได้ค่ะ แต่อยากให้ค่อยๆลงทุน อย่าใจใหญ่ค่อยๆเดินค่อยๆก้าวนะคะ ที่พูดมาทำได้ลงทุนได้ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแน่น และพร้อมที่จะแก้ไขกับอุปสรรคและปัญหา เรียกได้ว่าหากมีปัญหาเข้ามา คุณสามารถแก้ไขได้ สามารถเอาอยู่ คุณทำได้นะคะ แต่ว่า มีข้อห้ามนะคะ ฟังแล้วห้ามลืมด้วย อะไรที่ไม่มีความรู้ ห้ามทำ ห้ามลงทุนโดยเด็ดขาดนะคะ เห็นคนอื่นทำแล้วรวย เห็นคนอื่นทำแล้ว โอ้ ทำไมได้ตังค์ดีจัง งานง่ายๆ งานสบาย แค่นั่งนั่งลงทุน กำไรมาเห็นเห็น ไม่เอานะคะ หากคุณไม่มีความรู้อย่าทำ อย่าเอาอย่างเขา คุณจะล้มไม่เป็นท่าเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้ เตือนมากๆด้วยนะคะ อย่าให้ความโลภ ความอยากมีอยากได้ มาครอบงำจิตใจของคุณโดยเด็ดขาดค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะแย่อย่างแน่นอน แต่หากคุณอยากลงทุนในเรื่องใดๆก็ตาม อยากค้าขายอะไรก็ตาม คุณเก่ง คุณรู้เรื่อง หมายถึงว่าคุณรู้ในธุรกิจนั้นๆนั่นเองนะคะ คุณสามารถลงทุนได้ แต่อยากให้คุณค่อยๆทำไปก่อนนะคะ อย่านำเงินที่มีไปลงทุนกับตรงนั้นซะให้หมด ซะหมดในครั้งเดียว ค่อยๆก้าวค่อยๆเดิน จะมั่นคงกว่า การที่คุณนั้นทุ่มทำในครั้งเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ จากนี้ไป ใครอยากทำอาชีพเสริมก็ให้หามอง ก็ให้ลองมองศึกษาดู ให้ลองศึกษามองหางานที่2ที่3มาเสริมงานหลักก็ได้นะคะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆไปก่อนก็ได้ค่ะ ลองดู เผื่อคุณจับถูก มันจะทำเงินให้คุณได้นะคะ เอาละค่ะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่าวิตกกังวลมากเกินไป หากมีอะไรเปลี่ยนแปลงในงานของคุณ ให้คุณรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ดีอย่างแน่นอนค่ะ อย่าได้วิตกกังวลไป ชาวราศีมีนดาวพฤหัสย้าย คุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน ชีวิตของคุณจะดีขึ้น ขอเพียงอย่างเดียวให้คุณมีสติ แต่ห้ามลงทุนในสิ่งที่คุณนั้นไม่มีความรู้โดยเด็ดขาด แค่นี้เองค่ะ คุณก็จะสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้ นั่นมันก็หมายความว่าหากคุณมีโอกาสที่อยากจะทำอะไร แต่คุณมีความรู้ คุณสามารถทำได้ เป็นห่วงมากๆนะคะ ชาวราศีมีน จากนี้ไปไม่ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงขอให้คุณรับรู้เอาไว้เลยว่าคุณจะดีขึ้นค่ะ เอาใจช่วยทุกท่านนะคะ ชาวราศีมีน เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ